สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม Saiber และเกม Pokemon Let's Go เกโคกะนะครับผมเป็นยังไงงั้นก็ติดตามชมแล้วกันครับผมผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน <laughs> โอเคเพิ่งไปหาเจอมานะครับผม โอเคสวัสดีนะครับผมยินดีที่ได้รู้จักนะฮะนี่คือโลกของ Pokemon ฉันชื่อว่าโอ๊กนะแล้วผู้คนเรียกว่าฉันว่า Professor นะครับผมสิ่งนี้ผู้คนเรียกว่า Pokemon นะนะนะพวกเราใช้ในการต่อสู้และก็เป็นเพื่อนกัน เอาละครับ อ่าเล็กตัวเล็กๆน้อยๆครับผมสำหรับตัวคุณครับคุณมีนะฮะ ตัวละครชายนะครับผมโอเค ทำไมเป็นแบบนี้วะ อ่าเดี๋ยวนะ back ก่อน S A I B E R Let's go Saiber ครับผม อันเนี้ยหลานฉันชื่อว่าอะไรหลานลุงลุงก็ตั้งเองนี่ไอ้กรีน โอเค Saiber นะครับผมนะตำนานบทใหม่ในการเริ่มต้นของ Pokemon ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วความฝันในการเดินทางนะครับผม Let's go เกคุกะ นะ Author Ariel Les นะครับผมผู้เขียนเลสที่ไม่สามารถเอาชนะได้ สร้างโดยทีทีมน้ำแข็ง นะครับผม แล้วก็ผู้ช่วยนะครับผม เคนอะไรนะเคนมาฮามิ สักอย่างหนึ่งโอ้โหอ่านชื่อยากมาก นะครับผมโอเคครับนี่คือผู้สร้างเกมนี้นะครับผมนะ เยอะแยะเลยครับผมไป อ๋อตัวละครเป็นแบบนี้นะฮะ โอเค save นะครับผม แล้วก็ปรับตัวหนังสือให้ fast ก่อนครับผมนะเพื่อความรวดเร็วนะครับผม นะฮะ โอเค อืม สวัสดีครับ โอเควันนี้ดูทีวีผมรู้ปัญหาศาสตราจารย์โอ๊ค เฮ้ยอะไรอะกบ ฟอกกี้ เฮ้ยสู้เลยเหรอ ไปเลยอะไรเอ่ย บับเบิ้ลครับ เอาเสียตังค์แปดบาท เพราะงั้นทุกคนอย่าไปสู้กับมันนะฮะเพราะเราเราไม่มีม่อนฮะ <laughs> เราไม่มีม่อนโอ้โหเสียตังค์แปดบาทฟรีๆเลย โอ้โหใครจะรู้วะ หาด็อกเตอร์ก่อน กรีน อ้าว คุณปู่ไม่อยู่แล้วเนี่ย <coughs> คุณปู่ <coughs> เฮ้ เดี๋ยวก่อน <coughs> อะไรติดคอเนี่ย เป็นโควิดปะเนี่ย แถวนั้นนะ มี Pokemon ป่านะครับผม อันตรายนะครับผม ตามฉันมา ดรโอออคิดทำไมสีมันวิบวับจังเลย สีผมวิบวับ คุณปูนะฮะ ผมกำลังรออยู่เลย โอเค กรีน Saiber นะฮะผม เดี๋ยวเราจะเลือก Pokemon หนึ่งตัวนะครับผมจากในพวกนี้ครับ ผมบอกว่าไม่ยุติธรรมเลยอ๋อหน้ากรีนเออ ตัวแรกฮิโตคาเงะนะครับผม ตัวที่สองครับผม ฟูจิอิตาเนะนะครับผม เฮ้ย ฟูจิอิตาเนะตัวนี้นะครับผม แล้วเซนิกาเมะนะฮะ โอเค เอา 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 เปลี่ยนใหม่ละ นี่ เซนิกาเมะ ไม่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  อ่า เราได้ เราจะได้เกโคกะปะ นะผม เรามีน้ำอยู่แล้ว เออ เอาไฟปะ โอเค ไป เดี๋ยวก่อน Saiber จะสู้ฉันใช่ไหม Let's battle versus Pokemon Trainer Green โอเค มา ควร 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 เรียบร้อย Excellent ครับผม โอเค ชนะแล้วนะ ถ้าเจอกัน ด็อกเตอร์ แล้วก็เจอกันนะ อ่าครับผม หวังว่าเราจะได้เจออะไรที่แปลกใหม่ฮะ เรามีกบตรงนั้นใช่ไหม แต่เรายังไม่มีบอล อ้าว อ้าว เดี๋ยว เดินไม่ได้เฉยเลย What What is this กดอะไรไม่ได้ครับผมค้างฮะ แป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ผมสตาร์ทเกมมาใหม่นะครับผมก็ อ่าลอง save ดูก่อน ตรงนี้มัน bug จริงๆด้วย โหลด save ครับ มันต้องไปผ่านทางนี้ครับ ตรงนั้นมัน bug ครับ <laughs> ระวังอะ โอ้ ควรครับผม ควรครับ ไอ้นี่มันอยู่ในป่าแรกด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย โฮโอโฮ เย็ดเป็ด โอ้ย ผู้คามารุนะฮะ ร่างก่อนพัฒนาเป็น อ่า อะไรนะ ไอ้กราเบียสนะครับผม เรา เรากลับบ้านด้วยความเร็วแสงด้วยกันตายกลับนะฮะ โอ้โอ้ว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ คือมันจับได้เลยไหมแต่เรายังไม่มีบอลเลยนะ คาบิกอน เกียโคกะ เราจะผ่านไปเลยครับลาพาร์ทด้วยครับ เราขอผ่านไปเลยแล้วกันครับ ไม่มีบอลเออเดี๋ยวให้ปลดล็อกบอลก่อนครับ ไปเอาพาเซลมาให้ด็อกเตอร์ก่อน เองพวกเองก็อย่าทำพึ่งสู้ดิวะ ไปซื้อบอลก่อนอยู่บ้านข้างหน้าเนี่ย อ้าว เออ เองอย่าพึ่งสู้ รันก่อนรันก่อนโอเค อ่ะถึงเมืองนะครับผม ขอ save ที่เมืองนี้กันก่อนนะครับผม อ่า save ไปเลยครับเดี๋ยว bug อีกเนี่ย <laughs> มันวิ่งไม่ได้ว่ะนะ อ้าวได้ potion เฉย อ้าว <laughs> อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย นี่มันขบวนการปั๊ม potion เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาจริงได้สิบสองขวดแล้วเนี่ย เฮ้ย เอ้าเดิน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 ผ่านได้เนี่ย ไปไม่ได้ครับผมทางโน้นฮะ อ๋อทางนี้ โอ้ครับกบเพียบครับผมกบเพียบ โอเคมาแล้วครับเอาพาเซลให้กับ Professor Oak ครับยังซื้อบอลไม่ได้นะครับผมต้องเอาพาเซลไปให้ Professor Oak ก่อนฮะ โอ้โหฮะ เอง ฉันกำลังไปหา Professor Oak พวกเองอย่ามาขวาง อันนี้ bug ระวังด้วย โอเค Professor Oak เสร็จแล้วนะ หวังว่าจะให้โปเกเด็กกับฉัน โอเคแล้วก็โปเกบอลครับผม อ่าฮะขอบคุณครับ อ่ะพี่ไหนว่าพี่ไม่เคยเล่นมาก่อนไงอันนี้มัน อ่าอะไรนะเนื้อเนื้อมันเหมือนเขาเรียกว่าถึงมันจะไม่เคยเล่นมาก่อนแต่ว่าเนื้อข้างในเนี่ยมันเหมือนในส่วนของอ่าอะไรนะ Pokemon Fire Red ครับผม โฮโอว่ะ ต้องต้องจัดการแล้วล่ะ เออ save ตรงนี้ Let's go Greninja เกม นี่คือ Pokemon เอ้า ผมผมเจอเกโคกะที่มันเป็นสี อ่าเออสีสีชมพูเนี่ยมันต่างจากสีนั่นยังไงวะ ไหนเลยมันใช้นี่ป่ะ เอ้า เอ้าจับไม่ได้หรอ มันจับได้เฉพาะตรงตรงกับตัวที่อยู่หน้าบ้านใช่ไหม จับได้เฉพาะตัวนี้ป่ะ เออตัวนี้แหละชัวร์เลยครับ โอเคควรครับผม ชิบหายละโอ้โหลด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  save ใหม่นะโหลด save ใหม่ครับ โอเค super effective เลยนะฮะ เอ้าบอล ไม่ได้ครับผม โหลด save ครับผม อ่า โอเคต้องต้องปาแล้วโหลดครับ โหลดครับ แล้วโหลดฮะ โหลดครับ จะได้ไม่ได้ครับ ไม่ได้ฮะ มันตีได้แค่ครั้งเดียวอ่ะท่านผู้ชม เฮ้ย เจ้ากบน้อยเจ้าจงเป็นของข้าซะ อืม ผมว่า starter มักจะจับยากนะ โอ้ยิงน้ำอย่างเดียวเลยว่ะ ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะ จับยากจัดเลยนะ หรือว่าต้องไปจับที่อื่นวะ หรือว่ามันจับไม่ได้วะ แต่บอลมันสั่นนะถ้าบอลสั่นแสดงว่าจับได้สิ ใช่ไหมทุกคน ไอผมพูดกับใครเนี่ย โอเค เอ้ย มันไม่ได้มันจับไม่ได้ เออ หลัดแม่งเลย โอ้ มาจับได้เรื่อยๆนะตรงเนี้ย เออ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไว้ว่ากันแล้วกันนะ เออมันจับยากอะตรงเนี้ย เดี๋ยวเราไปปั้นมอนให้เลเวลสูงกว่านี้มาก่อนครับ อืมเดี๋ยวค่อยกลับมาจับก็ได้ครับ อืม นี่ตัวอะไรครับเนี่ยเอาจับลาพัสแล้วกันเนาะ อะไรครับเนี่ย เอา นี่คือ Let's Go กิโคกาเกม จับไม่ได้หรอมันมันมันมีไว้ไว้บอกว่านี่คือ Let's Go เกโคกะหรอ แค่นี้เหรอ เองก็เยอะเกินเนาะเออ ได้ potion มาอีกอันนึงฮะ เฮ้ย Pokemon พืชหินว่ะ เอาไว้ก่อนนะ ตอนนี้ผมจะไปซื้อบอลก่อนนะครับผมจังหวะนี้ฮะ นะครับ เดี๋ยวผมลอง คุยกับตัวนี้ดู ไม่ได้ดิ เออ จับไม่ได้ครับผม จับได้เฉพาะตัวที่อยู่หน้าบ้านเท่านั้นครับ เดี๋ยวซื้อบอลมาเยอะๆแล้วกันครับผม โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราอ่ะ เฮ้ย มิวว่ะ เอ้า ครับ ลุงจะสอนจับ Pokemon ครับผม เนี่ยนะวิธีจับ เออ เดี๋ยวด้านขวานี่จะเป็น ทางที่ไปจับม่อน ว้าลิซดอนว่ะ เฮ้ย เลี้ยงลิซดอนดีกว่า ขวนแม่งเลย ขวนครับ ขวนครับ ขวนฮะ ขวนครับ Pokemon โอ้โห ลิซดอนว่ะ เฮ้ย โอ้ย หาคู่ริว เอมเบอร์ Pokemon โอ้โห สบายฮะ เฮ้ย มัน อี พี แชร์ออด้วยป่ะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โปรโมเซนเตอร์ ถ้ามันจะอ้อมกันขนาดนี้นะฮะ แล้ววิ่งยังไม่ได้ด้วยนะ ตรึง เราต้องจับม่อนตรงนี้ครับ ถนนหมายเลขนี้ฮะ เมโลเอต้าผม Pokemon มายานะครับผม เอมเบอร์ครับผม เอมเบอร์ครับ เอมเบอร์ครับ ไปเลย Pokemon เปลี่ยนตัวครับ Pokemon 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 อะไรวะ Pokemon อ๋อ Pokemon Pokemon no โหลด save ก่อนโหลด save ก่อน Thunder Wave Pokemon Pokemon มายา จับยากว่ะ อุ้ย มันไม่สั่นเลยฮะ เดี๋ยวกลับมาใหม่ เดี๋ยวกลับมาใหม่ครับ เอาไปนว่าเรายุเราเรารู้ที่เกิดมันแล้วครับ นะฮะ ก็ไว้ก่อนนะครับผมนะ จับจะไม่ได้ครับ เรายังไม่มีบอลที่โหดกว่านี้นะครับผม ถ้ามีบอลที่โหดกว่านี้ค่อยว่ากันฮะ เอมเบอร์ครับ เรามียาเยอะนี่ใช่ไหม Potion ฮะ <laughs> เอมเบอร์ครับ ตีมันเก็บเวลไปก่อนแล้วกันครับ เฮ้ยไม่มีตัวอื่นแล้วเหรอ เออ ว่าไงครับ เฮ้ยผมมันน้ำว่ะโอ้โห อือหือว่าไงจับครับผม อ่าวันครับ วันนะ เออ หาคู่ริว Thunder Wave Pokemon Pokemon โอเค มาเรียบร้อยครับผม อ่าโอเคครับมาครับ จับแล้วนะครับผม เราน่าจะมีม่อนพอที่จะแทงนะเนาะ เฮ้ย มาลาม่า Pokemon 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 อาจารย์ เอ้ยไม่ไม่ เราโหลด save เราไม่เราไม่จับไม่จับละพอละ นะเมื่อกี้ผมโหลด save กลับมาก่อนก่อนจะจับนะผมก่อน ก่อนที่บอลมันจะหมดไปนะฮะ <laughs> โอเคนะเออ เอาละเดี๋ยวเรากลับไปที่เมืองแรกนะครับผม เราก็ยังติดใจอยู่กับไอ้กบนั่นอยู่ครับ ไอ้กบนั่นแหละ ต้องจับให้ได้ครับผมนี่มัน Let's Go เกียโคกะนะฮะผม ต้องกลับไปจับให้ได้ครับผม โอเค Twitter ครับ Twitter ฮะ ต้องลิซดอนขึ้นแล้วล่ะ ลิซดอนเอาท่า Ember ขึ้นเลยนะฮะ โอ้โอ นึกว่าจะให้จะให้เราได้จับโอ้โอ Ember ครับ Ember ครับ มาละรัวแบบนี้ผมก็จะจัดการตีมาละรัวนะ เออ ไอตัวเนี้ยที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยต้องจับให้ได้ล่ะ ขั้นแรกผมใช้ได้ Ember ไปก่อนครับ Ember สองนะ แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของนี่ครับ แล้วก็ใช้ท่า Thunder Wave ครับผม แล้วใช้ท่าอ่ะ save ก่อนนะ Twitter ครับไม่ตายนะฮะ อืม ลองใช้ท่า Ember ดู ไม่ตายครับ โอเค Pokemon Pokemon แวบ Pokemon Pokemon เออได้สักทีนะผู้ชม อืม Let's go เกคุกะนะครับผม ต้องมี ต้องมี ต้องมีกบดีวะ เออ มันเป็นเรื่องสำคัญมากนะฮะ ไม่มีกบเขาจะเรียกว่า Let's Go เกคุกะได้ไง มันมัน Let's Go ลิซาดอนไง เออ เออ ว่าไงน้องแมวจะกินข้าว แป๊บหนึ่งเล่นเกมก่อน แป๊บหนึ่งนะ เออ เออ โอเคนะ Ember ครับ กินเดี๋ยวไปไปไปเมืองสองแล้วไปเลย กินข้าวเลยนะ โอเคนะ อืม Ember ครับผม อ่ะ Ember ครับ แล้วตอนอยู่ปกติไม่ร้องนะฮะ พออัดคลิปแล้วร้องเฉยเลยครับผม แมวฮะ เออ โอ้โห มาชนไม้ละ ชนไม้ละ ใจเย็นครับ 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 รอ รอถึงเมืองสองก่อนนะ เนี่ย เออ นะ โอเคนะ เออ เดี๋ยวเกาคางให้ เออ นั่นแหละ อ๋อ แล้วเมื่อไหร่ผมจะเดินถึงเนี่ยฮะ มอนนี่ก็เยอะเหลือเกิน อืม จ้าจ้าจ้า ต้องอ้อมฝั่งนี้ วิลลี่ดามะ หรือ เอ้ย จงถึง จงไปให้ถึง นะ ที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว นะ อย่าฟังคำตน อย่า อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะ อื้อหือ ไปครับผมไปที่วินเนียนฟอเรสต์ครับ อือหือ โรเซเลีย น้องกบเวลแปดนะครับผม วินเนียนฟอเรสต์ครับผม เราจะผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยครับ ตอนนั้นมีไอเทมอยู่ปะ เอเลฟูม potion ครับ มีคนดัก มีคนโผล่มาดักเฉยเลย นึกว่าผี เอมเบอร์ครับ เราเป็นร่างสุดยอดแล้วครับผมนะ ก็จะ อ่า เก่งกว่ามอนปกติเล็กน้อยปานกลางถึงมากกว่านะฮะ ร่างสุดยอดจะแรงกว่าเยอะเลยครับ นะ มนุษย์ล่องหนอีกแล้ว เฮ้ย ยุ่ง จัดไป Antidote นะผม เดี๋ยว save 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 อีกทีหนึ่ง เอเลฟูน เอเลฟูนอีกแล้ว ไม่เจอตัวดีๆหรอโอ้ยอะไรอะไรมันกัดวะโอ้โห ลั่น ผมมันน้ำครับอย่าไปสู้มันนะผมเสียเวลา บาคุฟูนโอ้โหฟูมันล่างสุดยอดอีกแล้ว ควัน โอบอลมีสามลูก ไว้ก่อนแล้วกันเนาะตีไปเลยครับ เอเลฟูนครับ เดี๋ยว เข้าไปไม่ได้หรอโอ้โหเอาเทพมาล่อนเข้าไปไม่ได้ คิปาโก เอมเบอร์ครับผมผมว่ามังกรเหมือนกันฮะ ไปเลย ไปเลย โนบอลหมดละช่างมันนะตีเลยครับ โอ้ยยุงกัด เอเลฟูนอีกแล้วครับ สวัสดีครับ โอเคตอนนี้ถึงเมืองสองแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหฮะ อ่า Pokemon เซ็นเตอร์ครับผม มันวน <laughs> คุณเห็นโฮโอหน้าจมไหมครับ <laughs> โอเคนะผมเดี๋ยวสำหรับ part นี้วันนี้เพียงแค่นี้กันก่อนนะผมเดี๋ยวถ่ายรูปคู่กับเกโคกะนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม
Sleepless nights, so tired of it. I can't get you off my mind, can't forget it. Now I know what I've got to do is find my way back to you. Hey, why did it take us so long? Hey, while I was dancing on my own. Hey, and now my prayer's been answered in my darkest time. 'Cause now I found you.